สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Money Daily ในเช้าวันนี้ค่ะ เช้าของวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เช้าของวันที่ตื่นนอนขึ้นมาพบกับว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยร่วงที่สุดตามเขาเรียกว่ารุนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ
ใช่ครับ
ปรับลดลงไปนะคะ ตอนแรก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ประกาศ Circuit Breaker นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยติดลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้ปรับตัวลงรุนแรงแบบนี้
ใช่ครับ เกือบสามพันจุด แล้วก็เป็นรอบ
อ๋อ
สามสิบสาม ปีที่ลงมานะครับ
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าสาเหตุหลักก็คือเรื่องของการที่ทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้ว
ค่ะ
มีการพูดถึงขั้นว่าอาจจะมีคนตกงานใน
อ๋อ
หนึ่ง เดือนข้างหน้าเนี่ยสูงถึง
ค่ะ
หนึ่ง ล้านคน ก็ทำให้ความเสี่ยงนั้นกลับขึ้นมา
อืม
ข่าวดีพอมีเหมือนกัน เพราะว่าล่าสุดนะครับทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกเลยที่เขาจะเริ่มทดลองวัคซีนของโคโรนาไวรัสเป็นครั้งแรกเลยนะครับในคนนะครับ
ค่ะ โอ้ อ่านะคะ
ซึ่งก็มีอาสาสมัครที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยเข้าไปเริ่มทดลองแล้ววันนี้
อ่า
สี่สิบห้า คนด้วยกัน
ใช่ค่ะ ที่รัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ ดังนั้นค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ จะช่วยคลี่คลาย หรือว่าบรรเทาเบาบาง โอกาสของการลงทุนได้หรือไม่ไปติดตามได้ในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์ค่ะ ผู้อำนวยการสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมประเมินยังไงดีครับเช้านี้ตอนแรกที่ตลาดเปิดบวกขึ้นมาหลายคนก็อาจจะงงๆว่าเอ้ยอเมริกาลงตั้งเยอะเอเชียลงเยอะนะครับแต่บ้านเราเนี่ยสวนตลาดขึ้นมาแต่ว่าล่าสุดก็ลงมาติดลบอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ
ครับ ก็อันดับแรกก็ต้องทำใจยอมรับสภาพก่อนนะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้ไอ้ตัวตลาดหุ้น ตลาดการเงินเนี่ยมันคือภาวะวิกฤต
ครับ
นะครับ ภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ สิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือดูจังหวะนะครับ ว่าการลงมาในรอบนี้แล้วความถูกของหุ้นหลายตัวเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสในการที่จะซื้อ ซึ่งจังหวะตรงนี้ผมมองว่าซื้อแล้วถือหน่อยเนี่ยจะเป็นจังหวะที่เหมาะสม เพียงแต่ว่าไอ้การที่จะมาประเมินว่าจะลงมาถึงตรงไหนแล้วเราซื้อได้ถูกที่สุดเนี่ยไม่มีทางที่จะทำได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ในภาวะวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในทุกครั้งเนี่ยอย่าพยายามไปคาดการณ์ว่าตรงนี้คือจุดที่ถูกที่สุดแล้วซื้อตรงนี้คือถูกที่สุด
ครับ
ซื้อแล้วอาจจะถูกกว่าเดิมได้ครับ แต่ผมต้องยอมรับว่าการซื้อในจังหวะที่เป็นวิกฤตแบบนี้มันคือจังหวะที่ซื้อของที่เอ่อเป็นจังหวะที่เหมาะสมแล้วกันนะครับ ซื้อแล้วทนถือหน่อยน่าจะได้โอกาสในการที่จะชนะตลาดในระยะยาวได้นะครับ เรียกได้ว่าเราซื้อตรงนี้เรามีแต้มต่อนะหรือมีแฮนดิแคปแล้วนะครับ กับในเรื่องของการที่จะ ถือสำหรับไอ้ตัวของตราสารทุนในระยะยาวเพื่อที่จะได้ผลตอบแทนที่มันดีกว่าตลาดทีนี้ในเรื่องของตัวธีมของการลงทุนเนี่ยนะเราก็ต้องมอง ahead ไปครับว่าเริ่มทำการบ้านแล้วนะว่าตลาดที่มีการ ลงมาในรอบนี้ที่เป็นภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยหุ้นที่คิดว่าเราจะเริ่มสะสม คงจะแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักนะครับที่ผมมองว่าเริ่มทำการบ้านเริ่มหาดูว่าหุ้นในสามกลุ่มนี้มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือเวลาที่มันเกิดเป็นวิกฤตเศรษฐกิจสิ่งที่สิ่งที่จะตามมาคือดอกเบี้ยขาลงชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟดลดดอกเบี้ยบ้านเราเด็กก็คงจะลดดอกเบี้ยในวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับซึ่งดอกเบี้ยที่เป็นขาลงเนี่ยหุ้นหุ้นที่มันมีปันผลสูงเนี่ยคือยังไงก็ต้องเป็นทางเลือกอันดับต้นๆนะหุ้นพวกนี้อย่างเช่นพวก ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ แจ๊ส อีฟ แบม อะไรพวกนี้นะผมมองว่าจะเป็นทางเลือกครับสำหรับในเรื่องของตัวหุ้นที่มีปันผลสูงเพราะว่าเศรษฐกิจขาลงแบบนี้ดอกเบี้ยก็จะเป็นขาลงตามกลุ่มที่สองก็คือมีความเขาเรียกว่าทนกับภาวะเศรษฐกิจที่มันถดถอยได้ดีส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่มีต้นทุนในการดำเนินกิจการต่ำหรือว่าฟิกคอสต่ำ
ครับ
นะมีมีภาระหนี้เนี่ยน้อยนะครับแทบไม่มีหนี้ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นพวกค้าปลีกนะครับในประเทศแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็น กลุ่มอาหารนะที่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบกับภาวะเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวหรือถดถอยโดยเฉพาะพวกพวกเครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ
นะผมยังคิดว่ากลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องมองฮะเพราะว่ากำไรมันยัง deliver ได้ดีอยู่นะสำหรับในฝั่งของพวกโรงไฟฟ้าโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า capacity growth ในอนาคตเนี่ยมันชัดเจนจาก พี พี เอ ที่มีอยู่นะพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามเนี่ยนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือเอ่อมีโครงสร้างของการเติบโตกำไรที่ทำได้ดีนะซึ่งในภาวะเศรษฐกิจที่มันถดถอยเป็นวิกฤตเศรษฐกิจหุ้นพวกนี้จะกลายเป็นโอกาสในการลงทุนนะครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างในเรื่องของการซื้อประกันสุขภาพอันนี้เห็นได้ชัดเลย
ครับ
นะครับพอมันเกิดการระบาดขึ้นมาของโรคระบาดในรอบนี้คนก็มีเขาเรียกว่าตระหนักถึงนะความสำคัญของการประกันสุขภาพแล้วก็อย่างตัว ที คิว เอ็ม ก็เป็นคนที่ขายประกันสุขภาพได้ดีมากแล้วก็รอบนี้เองเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกเป็นการขายโดยที่ไม่ได้แบกรับความเสี่ยงเหมือนกับธุรกิจประกันนะครับเนื่องจากเป็นการขายแล้วก็กินค่าคอมเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกได้ครับในภาวะวิกฤตที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะก็จะมีโอกาสสำหรับในเรื่องของการเลือกลงทุนหุ้นแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าจังหวะนี้คือจังหวะของการซื้อหุ้นที่ที่ที่เหมาะสมแต่จะบอกว่าซื้อแล้วถูกที่สุดหรือเปล่านั้นเนี่ยก็ต้องตอบได้ยากแล้วก็คิดว่าไม่อยากไปคาดเดาว่าตลาดเนี่ยเออมันจะลงมา bottom ที่ตรงไหนเมื่อไหร่ที่มัน bottom เราจะรู้พร้อมกันหมดแหละนะครับผมคิดว่าต้องรอดูไปก่อนรอให้ volume มันแห้งๆไปหน่อยละกันนะครับช่วงนี้
ครับผม
ค่ะ ในส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
นักลงทุนก็ยังติดตามเกี่ยวกับทิศทางของราคาน้ำมันด้วยนะคะ นอกเหนือจากผลกระทบเกี่ยวกับโควิด
ครับ
สิบเก้า ตอนนี้เนี่ยทิศทางของราคาน้ำมันดูเหมือนว่าจะค่อยๆไหลลงเรื่อยๆเหมือนกัน มันจะส่งผลอย่างไรหรือไม่คะกับกลุ่มพลังงานซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของบ้านเรา ถ้าหากว่าทิศทางของราคาอาจจะไม่ฟื้นตัวผลประกอบการก็อาจจะดูไม่ค่อยดีด้วยอะค่ะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ราคามันสะท้อนไปแล้วอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
สะท้อนตั้งแต่ตั้งแต่วันที่มันลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ครับ
อ๋อ
ไอ้วันที่น้ำมันมันลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นพวกนี้ก็ลงกันทีหนึ่ง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับคาดหวังยากครับว่าราคาน้ำมันมันจะฟื้นตัวขึ้นในในเร็ววันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งก็ นอกจากฝั่ง demand ที่มันไม่ไม่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยยังมาโดนฝั่งไอ้ตัวของอุปทานที่มีการเร่งผลิตเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับและยังมีการหั่นราคาลงมาอีกจากฝั่งซาอุเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟื้นตัวของราคาน้ำมันดิบรอบนี้คงจะหวังยากแล้วนะครับ
อืมครับผมสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาตอนนี้หลายคนก็บอกมันบีบคั้นหัวใจแล้วมันก็ดูงวดเข้ามาทุกทีนะครับเราประเมินว่ามันใกล้จุดต่ำสุดหรือยังครับคุณวิกิตครับ
คงจะต้องดูเป็นเขาเรียกว่า timing แล้วกันนะครับสิ่งหนึ่งที่
ครับ
เรารู้ว่าโจทย์รอบนี้เนี่ยทำให้มันเป็นตัวแปรหลักเร่งให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ก็คือไอการระบาดของโรคที่มันมันรุนแรงแล้วมันก็ลุกลามไปทั่วจนทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยมันหยุด
อือฮึ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่มันจะกลับขึ้นมาได้เนี่ยก็คือไอการระบาดของโรคต้องอยู่ในระดับที่ควบคุมได้แล้วก็ ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดเปลี่ยนของตลาดนี่ก็คือเรื่องนี้แหละนะครับที่ผมมองว่ามันสำคัญแล้วก็ถ้าเปลี่ยนแปลงได้เมื่อไหร่ก็จะเป็นจุดที่มันจะเทิร์นกลับมาได้ของตลาดแต่อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าเราก็เริ่มมีความหวังแหละนะครับว่าถ้าเกิดมันจะพีคเดือนนี้หรือเดือนพฤษภาก็แล้วแต่นะครับเราน่าจะได้เห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังกับปีหน้าค่อนข้างเยอะเพราะว่ามาตรการอัดฉีดไม่ว่าจะเป็น คิว อี ของอเมริกาของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางการคลังของเราที่ออกมาพวกนี้จะช่วยให้เศรษฐกิจในครึ่งหลังของปีเป็นต้นไปอาจจะเริ่มไตรมาสสี่ถึงปีหน้าเนี่ยกลับมาดีเพราะฉะนั้น
อืม
จังหวะแบบนี้คือซื้อแล้วถือหน่อยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำได้นะครับ
ครับผม ครับผม
ค่ะ คุณวิกิตคะส่วนหนึ่งนี่ก็ค่อนข้างกังวลนะคะ เพราะว่าภาวะภาวะเศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยสู้ดี สิ่งหนึ่งที่ ลดทอนลงไปนั่นก็คือความแข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ถือได้ว่าเขายังคงมีความแข็งแกร่งอยู่ไหมคะ การฟื้นตัวมันจะเร็วอย่างที่เราคาดการได้หรือเปล่า เพราะว่าหลายธุรกิจล้มตายไปค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ
โอเค อ่า
อืม
ถึงคือคือถ้าดูจากบริษัทจดทะเบียนก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วกันนะเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เป็นยังไงแต่ชัดๆแล้วล่ะว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องดูเป็นสัญญาณนั่นคือถ้าบริษัทใดก็แล้วแต่ยังสามารถที่จะทำไอ้ตัวโครงการซื้อหุ้นคืนได้
อืม ค่ะ
อือฮึ
แสดงว่าสบายใจครับไม่ต้องกังวลเรายังไม่ได้ถึงขั้นว่าตัวของธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์พวกนี้เนี่ยมันถึงขั้นแย่แล้วนะครับมีผลขาดทุนในเรื่องของการดำเนินงานจนจนถึงขั้นเอาไม่อยู่เพราะว่าตราบใดที่ยังมีการซื้อหุ้นคืนในลักษณะแบบนี้แสดงว่าไอ้ตัวผลการดำเนินงานเองตัวของฐานทุนเองเนี่ยแข็งแรงพอครับที่จะรองรับภาวะของเศรษฐกิจที่จะมีการถดถอยในรอบนี้ได้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อย่างตัวอย่างเร็วๆเนี่ยอย่างไอ้ตัว ซี พี โอต่อให้ทำไอ้ตัว
ซี พี โอครับ
Treasury ไปเนี่ยนะครับการซื้อตัวของ Tesco Lotus ไปเนี่ยไอ้ตัวสัดส่วนหนี้สินต่อทุนเขาก็ยังไม่เกินจากในส่วนที่เป็น Threshold ที่ข้อกำหนดของของงบการเงินก็คือเกินกว่าสองเท่านะต่อให้ทำทุกอย่างครบเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งจุดเก้า เท่าก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็รองรับกับภาวะเศรษฐกิจที่มีความผันผวนในรอบนี้ได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ได้เลย
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ซี พี โอ นะครับมีการประกาศแผนซื้อหุ้นคืนมาเมื่อวานนี้นะครับที่วงเงิน หนึ่ง หมื่นสามพัน ล้านบาท ช่วงเวลาซื้อคืนคือ หนึ่ง เมษายนจนถึง สามสิบ กันยายนของปีนี้ครับ
ค่ะหลายๆคนก็ติดตามกันนะคะเพราะว่าหลายบริษัทนะคะมองโอกาสที่ดีแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะคะในการที่จะดำเนินโครงการซื้อหุ้นคืนนะคะอย่างล่าสุดก็มี เอส ซี บี ด้วยนะคะเอาไปดูกันต่อนะคะสำหรับหุ้นแนะนำในเช้าวันนี้จากสามบริษัทหลักทรัพย์นะคะทางด้านของกรุงศรีให้ไว้ที่ ซี พี โอ ค่ะ เอ เอส แอล มองที่ ที คิว เอ็ม และ เค ที บี นะคะประเมินที่ พี ที ที ค่ะปตท.ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าสถานการณ์เรื่องของการระบาดของไวรัสนั้นส่งผลทำให้ตัวเลข จี ดี พี นั้นถูกปรับลดลงอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดอีกหนึ่งสถาบันนะครับจากไทยพาณิชย์ก็มีการปรับลดตัวเลข จี ดี พี ลงมาเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นกลับมาติดตามรายละเอียดช่วงหน้าครับ เข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับของ Money Daily นะครับในทางด้านของสถาบันหลายๆค่ายนั้นก็เริ่มออกมาปรับตัวเลขการคาดการณ์ จี ดี พี นะครับได้เห็นการติดลบของหลายเจ้าเหมือนกันอีกหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของไทยพาณิชย์นั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของ เอส ซี บี อี ไอ ซี นะคะก็ได้มีการประเมินสถานการณ์ทิศทางของเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะโดย อี ไอ ซี นั้นปรับลดเป้า จี ดี พี ในปีนี้เหลือติดลบ ศูนย์จุดสาม ค่ะหลังจากที่โควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นั้นรุนแรงกว่าที่คาดค่ะโดยทางด้านของดร.ยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุด Economic Intelligence Center หรือ อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า กระทบเศรษฐกิจไทยรุนแรงกว่าคาดนะคะผ่านสามช่องทางหลักหนึ่งคือเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะที่ อี ไอ ซี คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นจะลดเหลือเพียง ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคนติดลบสูงถึง สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนโดยมีการหดตัวนะคะมากที่สุดติดลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปีค่ะช่วงเดือนเมษายนนะคะที่ติดลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและจะปรับตัวดีขึ้นอย่างช้าๆจนกลับเข้าสู่ระดับเทียบเท่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สามารถขยายตัวได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมสองค่ะคือการกระทบนะคะภาคการส่งออกที่มีแนวโน้มมูลค่าการส่งออกน่าจะปรับตัวลดลง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าจากการใช้จ่ายในประเทศลดลงส่งผลทำให้ อี ไอ ซี นั้นมีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจไทยนะคะที่ยังได้รับผลกระทบจากช่องทางที่สามนั่นก็คือการใช้จ่ายในประเทศที่หดตัวโดยประเมินว่าในปีนี้ค่ะทิศทางของเศรษฐกิจไทยจะหดตัวลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากประมาณการเดิมที่เติบโตที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิด Technical Recession ในช่วงครึ่งปีแรกโดยในช่วงไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สองนั้นมีโอกาสหดตัวแบบทั้งปีต่อปีและไตรมาสต่อไตรมาสค่ะในขณะเดียวกันนะคะประเมินคะแนวโน้มของเศรษฐกิจนะคะที่น่าจะได้รับผลกระทบจากกรณีของสงครามราคาด้านราคาน้ำมันนะคะจากกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันก็จะส่งผลกระทบด้วยต่อทิศทางของเศรษฐกิจโลกร่วมกับปัจจัยของโควิด สิบเก้า นะคะส่งผลทำให้ปีนี้เศรษฐกิจโลกน่าจะชะลอตัวลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากระดับเดิมที่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะพร้อมกันนี้เอง ประเมินว่าภาวะเงินที่ตึงตัวจากความผันผวนนะคะและปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงของดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกทำให้ อี ไอ ซี นั้นประเมินว่าธนาคารกลางส่วนใหญ่น่าจะดำเนินนโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายและประเมินว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.น่าจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของอัตราเงินเฟ้อค่ะ
แน่นอนครับว่าทุกธุรกิจนั้นยังคงต้องเดินหน้าต่อนะครับแม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่มีความยากลำบากอย่างในช่วงนี้หลายธุรกิจมีการปรับตัวครับและแน่นอนว่าธนาคารพาณิชย์หลายๆแห่งก็มีเรื่องของนโยบายในการเข้าไปช่วยสนับสนุนช่วยดูแลกันนะครับวันนี้มีการตรวจสอบมาตรการต่างๆของแต่ละธนาคารมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับแม้ว่าทางด้านของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นั้นจะมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าหลายธนาคารครับมีการออกมาตรการออกมาดูแลนะครับอย่างเช่นทางธนาคาร กรุงเทพนะครับก็ หลังจากที่มีการพบนะครับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งรายทางธนาคารเนี่ยก็มีการปิดพื้นที่นะครับแล้วก็มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อภายในวันเดียวกันนะครับเพื่อให้เป็นเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยในที่ทำงานด้วยนะครับนอกจากนี้ก็มีการติดติดตามแล้วก็ตรวจสอบเพื่อนร่วมงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้พบแพทย์แล้วก็ ให้ปฏิบัติงานอยู่ที่บ้านเป็นการเฝ้าระวัง สิบสี่ วันครับ
ค่ะส่วนทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์เองนะคะให้พนักงานงดเดินทางไปต่างประเทศนะคะในธุรกิจของธนาคารทุกกรณีค่ะส่วนการเดินทางส่วนตัวก็อยากจะให้มีการประกาศเลยนะคะหลีกเลี่ยง สิบเอ็ด ประเทศกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงมาเก๊าไต้หวันญี่ปุ่นสิงคโปร์เกาหลีใต้อิตาลีอิหร่านเวียดนามแล้วก็มาเลเซียพนักงานทุกคนต้องกรอกแบบสำรวจการเดินทางต่างประเทศของตนเองและบุคคลในครอบครัวค่ะงดหรือหลีกเลี่ยงการประชุมสัมมนานะคะภายนอกและการจัดกิจกรรมต่างๆที่มีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะคะไม่เพียงเท่านี้ ยังงดรับหมายประชุมพบปะโดยตรงกับบุคคลภายนอกที่ผ่านประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคะ สิบเอ็ด ประเทศในพื้นที่สำนักงานใหญ่รัชโยธินในทุกกรณีและให้ช่องทางอื่นแทนนะคะอย่างเช่นเทเลคอ teleconference video call ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศในพื้นที่ Public Area ค่ะมีการทำความสะอาดราวบันไดปุ่มลิฟต์พ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณโถงลิฟต์จัดหาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบริเวณหน้าลิฟต์และประตูทางเข้าอาคารนะคะพร้อมกันนี้เพิ่มจำนวนกล้องถ่ายภาพความร้อนสำหรับวัดอุณหภูมิหรือว่า thermoscan หากร่างกายมีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาจะไม่อนุญาตให้เข้าปฏิบัติงานในอาคารค่ะ
ขณะที่ทางด้านของธนาคารกสิกรไทยครับก็ออกประกาศหยุดให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศทั้งที่สาขาและก็สำนักงานแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับที่เป็นตัวของ Forex Booth ทุกแห่งทั่วประเทศอย่างไม่มีกำหนดนะครับขณะที่พนักงานที่ปฏิบัติในสำนักงานแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศทุกแห่งเนี่ยก็จะต้องมีการกักตัวในที่พักเป็นเวลา สิบสี่ วันด้วยในปัจจุบันเนี่ยทางกสิกรไทยยังไม่พบพนักงานของทางธนาคารติดเชื้อโควิดแต่อย่างใดนะครับขณะที่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ชาวอิตาลีเข้ามาใช้บริการนะครับที่ศูนย์บริการธุรกิจต่างประเทศแหลมฉบังชั้นหนึ่งวันที่สามมีนาคมนะครับประมาณเวลา สิบสองนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาแล้วก็มีการปิดนะครับศูนย์ดังกล่าวเนี่ยเป็นทันทีนะครับเป็นเวลา สิบสี่ วันตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบแปด มีนาคมเพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อแล้วก็อบโอโซนรวมถึงให้พนักงานใน สาขานั้นนะครับรวมถึงอาคารนั้นเนี่ยมีการกักตัวเองในที่พักเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ
ส่วนทางด้านของ ดี เอ็ม Emporium นะคะและ ดี เอ็ม Quartier เปิดใช้อุโมงค์ฆ่าเชื้อ M Auto Sanitizing Gate ค่ะ ซึ่งคิดค้นและพัฒนาโดยคนไทยนะคะ มาให้บริการสำหรับลูกค้าและนักท่องเที่ยว โดยอนุภาคของน้ำยาจะแทรกซึมและเคลือบบนพื้นผิวของวัตถุต่างๆ เหมือนเป็นเกราะป้องกันเชื้อโรค สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการนะคะ ซึ่งอุโมงค์ดังกล่าวนั้นอยู่ที่บริเวณทางเข้าศูนย์การค้าทั้งสองแห่ง เปิดให้บริการทุกวัน สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแล้วก็ตรวจสอบกลยุทธ์ในการลงทุนกันต่อครับ
ค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมรู้ทุกขั้นตอนเทคนิคและวิธีการกับทุกสัญญาณการลงทุน หุ้น ทอง กองทุน เราจะอัปเดตทุกสถานการณ์สำคัญไว้ที่นี่ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทุกวันพุธที่ สอง และพุธที่ สี่ ของเดือน แล้วมาอัปเดตกันนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มาประเมินหาโอกาสการลงทุนกันบ้างดีกว่านะคะ หลายๆคนก็อยากจะมองหานะคะ ทางเลือกที่สามารถกระจายการลงทุนได้ <laughs> ไปพูดคุยกันเลยนะคะ คุณคมสันพลานุสนธินะคะ กรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาดและผลิตภัณฑ์บลจ. Asset Plus ค่ะ
โอ้ไม่รู้จะหาเจอป่ะนะครับคุณคมสันครับเพราะว่าลงทุก asset class จริงๆคุณคมสัน
<laughs> สวัสดี ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเช้านี้แม้กระทั่งคนที่บอกว่าลงทุนในกองทุนตราสารหนี้คุณแพน bond fund แม้กระทั่ง money market fund บางกองยังได้เห็น
อ๋อ ใช่ ค่ะ อืม
performance ติดลบเลยมันเกิดอะไรขึ้นมันต้องทำยังไงดีครับพอร์ตช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังค่อนข้างปั่นป่วนนะครับแต่ว่าคือผมอยากให้นักลงทุนเนี่ยยึดสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้นะครับเรื่องของเอ่อไวรัสไอ้โควิดตัวนี้นะฮะเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
เห็นแล้วว่ามันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าคือเมืองจีนสามารถที่จะจบได้หรือแม้กระทั่งเกาหลีที่สถานการณ์มันดีขึ้นตอนนี้ผมคิดว่าเราไม่ได้สู้กับไวรัสอยู่แต่เราสู้กับนโยบายของแต่ละประเทศมากกว่าว่าประเทศไหนเนี่ยจะสามารถควบคุมนะครับการระบาดได้ดีกว่ากันแล้วก็จะจบอย่างไรซึ่งผมคิดว่า
อืม
ตลาดที่ลงมาเนี่ยอาจจะค่อนข้างลงแรงเกิน สิ่งที่มันควรจะเป็นมากเกินไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือตอนนี้เราก็พยายามเช็คในเรื่องของระบบการเงินต่างๆว่ามันยังฟังก์ชันอยู่ไหมนะครับซึ่งรอบนี้ก็ต้องต้องยอมรับว่าเฟดเนี่ยหรือว่าธนาคารกลางหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างตอบสนองค่อนข้างเร็วนะครับในเรื่องของการป้องกันไม่ให้ระบบการเงินเนี่ยมันมีปัญหานะครับซึ่งตอนนี้เราคิดว่าอย่างแรกคือตอนนี้ระบบการเงินเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยแต่ว่าในตัวของความเชื่อมั่นมากกว่าที่คนยังยังยังไม่เชื่อนะครับ
ค่ะ เราประเมินในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ โอกาสของการลงทุนล่ะคะ เราจะเจาะไปในสินทรัพย์ไหนเป็นพิเศษคะ
ครับ
ค่ะ
ก็แน่แน่นอนครับก็ถ้ามองในมุมของสินทรัพย์ที่อาจจะปลอดภัยหน่อยนะครับ
ค่ะ
ที่ลงมามากๆก็อย่างเช่นพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือโครงสร้างพื้นฐานซึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยในภาวะต่อไปเนี่ยนะครับพอโควิดจบเนี่ยคือทุกคนก็ยังต้องมา ใช้อสังหาอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศเป็น
ค่ะ
shopping mall เป็นอะไรต่างๆพวกนี้หรือว่าเป็นพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเช่นเดียวกันพวกโครงสร้างพื้นฐานนะครับยังไงก็ต้องกลับมาใช้นะครับแน่นอนในสักช่วงสักหกเดือนนะตั้งแต่ต้นตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงสักเดือนหกเนี่ยมันอาจจะมีการ drop ลงไปบ้างในเรื่องของทั้งค่าเช่าที่อาจจะต้องช่วยผู้ประกอบการเองนะครับหรือว่าเรื่องของกำลังการใช้งานในแต่ละส่วนมันก็จะลดลงไปเพราะฉะนั้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับเมื่อสถานการณ์มันมันคลี่คลายเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจริงๆเราก็ถือเป็นสินทรัพย์ที่มีกระแสเงินสดสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่สำคัญคือราคาปัจจุบันเนี่ยมันลงกันแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากๆสำหรับสำหรับการลงทุนในพวกสินทรัพย์พวกนี้ครับ
ค่ะ
อืมครับผมส่วนใครหลายคนที่บอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ กองทุนตราสารหนี้มันจะปลอดภัยไหมพักเงินได้พอเห็นสถานการณ์ที่กองทุนตราสารหนี้นี่มีความผันผวนสูงขนาดนี้ก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะมันยังเป็นเป็นแหล่งพักเงินให้ช่วงนี้ได้อยู่ไหมครับ
ก็จริงๆลงทุนกับตราสารหนี้ต้องเลือกกันนะฮะว่า
ครับ
กองต้องต้องถามว่ากองทุนนั้นๆเนี่ยมีอายุตราสารเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับซึ่งส่วนใหญ่กองที่จะผันผวนเนี่ยก็อายุจะยาวหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ประมาณสักสองปีสามปีอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนในภาวะที่มันดีมันก็บวกได้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ในภาวะที่มันไม่ดีมันก็มีโอกาสติดลบได้เพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยก่อนที่จะลงเนี่ยต้องเช็คให้ดีว่ากองทุนนี้นโยบายเป็นเหมือน Money Market หรือไม่หรือเป็นตราสารหนี้จริงๆอายุตราสารเฉลี่ยเท่าไหร่ถ้าเราอยากจะแค่พักเงินเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรจะเกินสักร้อยถึงร้อยห้าสิบวันถ้าเกินกว่านี้เนี่ยมันมีโอกาสผันผวนได้อยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ่า นะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ นักลงทุนก็อยากจะมีโอกาสการกระจายการลงทุนนะคะ ในระยะสั้นกลางยาว ตอนนี้จะแนะนำนักลงทุนกระจายสินทรัพย์ยังไงดีคะ
ครับก็แน่นอนครับวันนี้หุ้นลงมาจากพีคเนี่ยสัก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็หุ้น
ค่ะ
บริษัทใหญ่ๆในโลกหลายๆหลายๆตัวเนี่ยก็ลงมาเกิน มากเกินไปนะครับทั้งที่เราก็ไม่เชื่อว่าหลังจากโควิดพวกนี้จะเจ๊งหรือว่าจะจะจะกำไรไม่เติบโตนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับจริงผมว่า นอกจากกองทุนอสังหาที่ปรับตัวลงมาแรงเนี่ยพวกกองทุนหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะหุ้นที่เป็นกลุ่มแบบเทคโนโลยีหรือเป็น disruptive อะไรต่างๆเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าลงมามากเกินกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับก็เป็นจังหวะที่ผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยก็ควรจะเริ่มทยอยที่จะ กลับเข้ามาซื้อหุ้นอาจจะแบ่งเป็นไม้ๆก็ได้คือตอนนี้เรามองว่าสถานการณ์มันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้จบเร็วนะครับเพราะนั้นก็ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี้ยตลาดน่าจะยังคงผันผวนต่อไปก็เป็นจังหวะที่ทยอยเข้าซื้อได้ครับ
อืมครับผมมีกองทุนแนะนำไหมครับช่วงนี้ว่าถ้าเกิดอยากจะเข้าเนี่ยไปอยู่กองไหนดีครับ
ครับก็อย่างที่เรียนนะฮะตอนนี้ถ้าเอาแบบสบายใจหน่อยก็คือกองเอ่อ เอ เอส พี Prop In นะครับที่เน้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกนะครับซึ่งหลักๆปัจจุบันก็จะมีลงในอสังหาริมทรัพย์ในสิงคโปร์แล้วก็ในไทยนะครับแล้วก็
ครับ
Infrastructure Fund เนี่ยทั่วโลกนะครับซึ่งก็อย่างที่เรียน
ครับ
การคาดการณ์ผลตอบแทนเงินปันผลปัจจุบันก็สูงขึ้นมาพอสมควรนะครับก็เป็นจังหวะที่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจมากนะครับที่ที่ระดับราคาตรงนี้ที่ที่น่าจะทยอยเข้าลงทุนได้ครับ
ค่ะ
ครับผมอัตราเงินปันผลนี่คาดการณ์ไว้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับกองนี้
ได้
ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อือฮึได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
แน่นอนว่าทุก asset class ตอนนี้ลงมานะครับถ้าใครมีสตางค์อยู่เนี่ยเลือกช้อปปิ้งได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะปลอดภัยหน่อยนะครับทางด้านของ
ค่ะ
Asset Plus แนะนำเป็นกอง REIT หรือว่า Property Fund เนี่ยก็จะชัวร์หน่อยเพราะว่าความผันผวนอาจจะน้อยกว่าครับ
อืม ค่ะ อัปเดตทิศทางราคาทองคำทิ้งท้ายรายการนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ลงไปทดสอบนะคะ จุดต่ำสุดของวันเนี่ยสักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เหรียญนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีการ rebound กลับนะคะ มายืนอยู่สักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญหรือว่าใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญละค่ะ ก็หวังว่าทิศทางของสินทรัพย์ต่างๆนั้นจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปด้วย
ส่วนตลาดหุ้นครับกลับมาบวกอีกครั้งหนึ่งล่าสุดบวกถึง
อืม ค่ะ
เก้า จุดนะครับวินาทีปัจจุบันขึ้นมา หนึ่งพันห้าสิบห้าจุดสองหก จุดครับผม
ค่ะอ่านะคะ ก็หวังเหมือนกันละค่ะว่าทุกสินทรัพย์นะคะ จะผ่านพ้นจุดต่ำสุดหรือว่าไม่ทำจุดโลอีกแล้วนะคะอ่ะหวังไว้อย่างนั้นนะคะอ่ะพรุ่งนี้
ครับผม
สิบโมงนะคะ กลับมาพบกันวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ